I dare you
ค่ะเพื่อนๆจ๋า ป้านุชก็จะมาเชื่อมสับปะรดนะคะทุกคนค่ะ ป้านุชก็จะหั่นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ป้านุชก็จะตั้งน้ำร้อนให้เดือดก่อนเนาะ นี่ ตั้งน้ำร้อนนิดเดียวนะคะทุกคน แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนะคะ น้ำตาลทรายเนาะ ก็น้ำตาลทรายใส่ไปเลย ใส่น้ำตาลประมาณ2ช้อนเนี่ย ประมาณเอานะคะ แล้วก็เคี่ยว ไม่ต้องเคี่ยวมากนะคะทุกคนเดี๋ยว ให้เขาละลายนะคะทุกคนค่ะ เขาละลายเนาะ พอเขาละลายแล้วนะ เดี๋ยวป้านุชก็จะเอา สับปะรดใส่ลงไปเลยนะคะทุกคนค่ะ วิธีเชื่อมสับปะรดของป้านุชนะคะ เดี๋ยวป้านุชก็จะเอาเกลือใส่หน่อยนะคะทุกคน ตอนนี้ป้านุชก็ น้ำตาลละลายแล้วนะคะทุกคนแล้วก็มาเบา ไฟนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวป้านุชก็จะทำให้ชมนะคะทุกคนตามมาดูตามมาชมป้านุชก็จะเอาสับปะรดใส่ลงไปนะคะเพื่อนๆใส่เข้าไปเลยนะคะนี่ ป้านุชก็จะเชื่อมทั้งแผ่นเลยเนาะ หั่นทั้งลูกเลยนะคะทุกคนไม่ต้องสับนะคะ ไม่รู้ว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะ ป้านุชแค่นึกเอานะคะทุกคนนึกเอาคิดเอาเนาะ <laughs> คิดว่าต้องทำได้นะคะทุกคนค่ะ ไม่ได้ดู YouTube ไม่ได้ดูอะไรเลยเนาะ นะทุกคนนี่ ป้านุชก็จะเคี่ยวไฟอ่อนๆนะคะทุกคนค่ะ ก็จะประมาณแบบนี้นะคะเดี๋ยวป้านุชก็จะใช้เกลือลงไป หน่อยๆเนาะ ให้เขาคั่วหากันให้ดีๆ แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวป้านุชก็จะใช้เกลือลงไปอีกนะคะทุกคน เดี๋ยวตอนเสร็จป้านุชจะพามาชมอีกนะคะทุกคนจ๋าว่าหน้าตาเชื่อมสับปะรดของป้านุชเขาจะออกมาเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ป้านุชทั้งกลมเลยนะคะทุกคนทั้งกลมแบบต้องผ่ากลางนะคะทุกคนทั้งลูกเลยอ่ะ ป้านุชปอกเปลือกออกเนาะแล้วก็ฝานฝานฝานเป็นแผ่นแบบนี้เลยนะคะทุกคนค่ะ ตามมาชมนะคะ เพื่อนๆจ๋า ป้านุชเชื่อมเสร็จแล้วนะคะทุกคนป้านุชก็เอามาใส่พลาสติกนี่นะคะทุกคนขา แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นเนาะ เนี่ย ดูนะคะทุกคนขา หน้าตาเขาก็จะเหนียวแบบนี้นะคะทุกคนอู้เหนียวมากเลยทุกคนขา ว้าวว้าวอุ้ยดูนะคะโอ้ เป็นน้ำตาลเลยเนาะดูนะคะเนี่ย สับปะรดเชื่อม ป้านุชเชื่อมสับปะรดนะคะทุกคน ท่าทางจะหวานนะคะทุกคนขาดูนะคะ ดูนะ เหนียวหนึบแหละทุกคนขา ไหนลองชิมสักหน่อยสิอร่อยปะ ท่าทางจะโอ้โหหนึบเลยค่ะทุกคนดูนะคะ อุ้ย เหนียวมาก อือหือ อร่อยทุกคน อือหือ อร่อยอร่อยอร่อย อร่อยมาก แล้วต่อด้วยป๊อปคอร์นนะคะทุกคนค่ะป๊อปคอร์นอาหารของป้านุช <laughs> สารพัดเลยนะคะทุกคน <laughs> วันนี้แฟนก็ไปสอยไอ้นี้มาอีกเนาะแอปเปิล ผลไม้ป้านุช อันนี้ก็เกียมพวกนี้นะคะทุกคนกาแฟเนาะ มาทานป๊อปคอร์นด้วยกันนะคะทุกคนดูนะคะป๊อปคอร์นของป้านุช <laughs> อร่อย อันนี้ก็อร่อยทุกคนค่ะ ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะเพื่อนๆจ๋า มาทานสับปะรดเชื่อมกับป้านุชนะคะทุกคนดูนะคะหน้าตาเขา ป้านุชลืมทำคลิปอีตอนที่ ป้านุชทำ ตอนเชื่อมกำลังแห้งเนาะป้านุชมัวแต่ไปไหนไม่รู้ อันนี้ก็เลยเอามาใส่อันนี้ลืมไปเลยทุกคนค่ะก็เลยมาถ่ายตอนนี้ให้เพื่อนๆดูชมเนาะ นะคะทุกคน อร่อยนะคะทุกคน น้ำตาล2ช้อน2ช้อนละพีนะคะทุกคนแล้วก็เกลือหน่อยเนาะ เอาน้ำใส่แล้วก็ ให้ละลายแล้วก็เอาสับปะรดไปใส่ แล้วก็เคี่ยวเขานานๆหน่อยเนาะ อร่อยทุกคน ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะเพื่อนๆจ๋า มาทานสับปะรดเชื่อมด้วยกันนะคะบ๊าย บาย
I dare you to fix me.